ก็จะมีการสวมมงคลให้กับเด็กนะฮะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เขานะฮะให้เขา เล่นให้เต็มที่แล้วมีน้ำใจเป็นนักกีฬาในสมัยโบราณนะครับเราจะฝึกฝนการเล่นกระบี่กระบองเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการกีฬาเพื่อออกกำลังหลังจากที่เราหยุด พักศึกจากข้าศึกนะฮะ แต่เมื่อไหร่ที่มีข้าศึกไอรีราชศัตรูเข้ามาบุกเมื่อไหร่เราก็จะออกไปสู้รบได้แม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์นะฮะลูกพระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าลูกเธอนะฮะหรือลูกชาวบ้านทั้งหลายก็จะฝึกดาบทั้งนั้นเลยนะเพื่อต่อสู้กับศัตรูนะครับเชิญชมได้ครับ นี้เราก็จะทำท่านะฮะลำนะครับตามนาฏศิลป์นะครับเราจะลำในชื่อของพรหมสี่หน้านะฮะฝ่ายหญิงก็จะลำในท่าของพรหมนั่งนะครับผู้ชายก็จะลำในท่าของพรหมยืนนะครับนะแล้วก็จะสอดแทรกวรรณคดีหลังจากที่เขาลุกขึ้นมาแล้วหันกลับมานะฮะวรรณคดีในที่นี้ก็คือมีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับรามเกียรติ์นะครับแล้วก็มีกินรีนะกินรีนะฮะ จะมีวรรณคดีสอดแทรกด้วยนะครับ ผมได้ขอฝาก ลูกศิษย์นะฮะชุดนี้ไว้เพราะว่าจะเป็น เด็กที่มีอนาคตนะครับ ในท่านี้นะฮะผู้ชายก็จะรำเป็นขุนแผนแหวกม่านแล้วก็เป็นทศกัณฐ์นะครับผู้หญิงนั่งลงนะฮะตอนนี้เป็นท่านะครับ เมขลานะครับผู้ชายเข้าไปแล้วครับรามสูรเข้าไปแล้วฮะ นะ ครับแล้วก็ตีจากกันออกมานะฮะขึ้นมาลำต่อ นะครับ จะมีท่าทางการรำที่อ่อนช้อยและสอดแทรกไปด้วยความแข็งแรงนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่าของกินรีนะครับกินรีตัวสุดท้ายตัวน้องนะฮะบินขึ้นหนีจากสระนะฮะไม่ทันปรากฏว่าพานบุญ เอาบ่วงบาศคล้องตัวไปเพื่อถวายพระสุทนนะครับ อันนี้ก็จะจบ